นี่ไงดูไฮโซมากครับนี้เขาบอกว่า139 บาทเอง
บ้า
จริงครับ
จริงอ่ะ
จริง เป็นวิวเก๋ๆ เราเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าคุณมาตอนกลางวันอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ออเดิร์ฟก็เด่น
อันนี้มันคือกับแกล้มครับ
อันนี้สเต็ก แบบเขาเรียกว่าเป็นสเต็กที่ ราคา เข้าถึงได้ครับสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกฐานะครับ
เจออะไรดีๆมาก็เอามาแปะแบ่งปันกันครับผม ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับเฮียเกิง
สวัสดีครับพี่โป้ง
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เรามา หาร้านอาหารบรรยากาศดีๆอยู่แถวเจริญนครครับพี่โป้ง
เราอยู่ที่ร้าน สเต็กบาร์ครับ
สเต็กบาร์ครับผม
แล้วก็มันอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
ครับผม
คุณรู้จักร้านนี้ได้ไงครับเฮียกึง
ผมรู้จักมาจากคุณนี่แหละครับ
นี่แหละครับก็คือจริงๆวันนี้เรามาแถวนี้เพราะว่า มี เพื่อนๆแนะนำมา
อืม
คือก่อนหน้านี้เราแนะนำร้านอาหารเก๋ๆแถวเจริญนคร
อ่า
แล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำว่าเฮ้ยคุณไปร้านนี้สิร้านนั้นสิ
โอ้
อันเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งใน คนที่แนะนำมาก็คือร้านสเต็กบาร์เขาบอกว่า
สเต็กบาร์
บรรยากาศดีมากเพราะว่าอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ซึ่ง วันนี้เรามาช้าไปนิดมาถึงช้าไปนิดนึง
อืม
มันก็เลยมองไม่เห็นท้องฟ้านะครับจะมาให้ดูนี่
อืม
มันมื
ปรับแสงเอาครับพี่โป้ง
ดแล้วครับ
โอ้แต่พี่โป้งเหลี่ยมนู้นน่ะเห็นไหมฮะ เราอยู่ใกล้เอเชียทีคมากเลยครับอยู่เยื้องๆกับเอเชียทีคมาหน่อยนึง
นี่นะครับร้านนี้มันก็จะเป็นแบบ มีอยู่ประมาณหนึ่งเดี๋ยว
แทงขึ้นไปข้างบนกันเลย
มีอยู่ประมาณ1 2 3 4 4โต๊ะนะครับที่ 4-5 โต๊ะครับที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ขอบคุณครับ เมื่อกี้สั่งน้ำอะไรไปหรือเปล่าพี่ป้อง
โค้กครับ
โอเค เขามีเบียร์ด้วยนะครับ
มีครับ เขามีเบียร์คุณอยากกินสั่งได้ นี่นะครับมันก็จะสามารถ เป็นวิวเก๋ๆ เราเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าคุณมาตอนกลางวันอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะแบบว่า ให้เราเห็นวิวสวยๆ แต่วันนี้เรามาถึงมันก็มืดแล้วนะครับ ก็เลย ไม่เห็นอะไรแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับ คืออันหนึ่งเมื่อกี้ พอเรามานั่งปุ๊บเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจที่ อันที่สองนอกจากที่ว่าวิวมันอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ
ครับ
คือราคามันไม่แพงครับ
อ่า นี่เป็นสเต็กที่แบบว่าราคาแบบว่า
เนี่ย มันเป็นสเต็กสำหรับ ใครใครก็ได้ที่อยากกินสเต็ก
อืม
ราคาสามารถเอื้อมถึงได้นี่คุณดู
อืม
89 บาทไม่ถึง100ยังมีเลยนะ
อืม
สเต็กเนื้อทีโบนนี่ก็ไม่ถึง300นะ258 บาท
เฮ้ยผมว่าราคาเนี่ยคือ เป็นราคาแบบว่า
ราคาที่เขาเรียกราคาที่จับต้องได้
ถูกต้องกินแล้วรู้สึกว่า
ทุกคนจับต้องได้
อิ่มอิ่มได้คุ้มราคา
ใช่ครับโดยเฉพาะพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่แพงเหมือนกัน
อันก็มีเป็นกระป๋องด้วยนี่
คุณเอาดิ
เออตายไม่ทันดู
ไอ้พวกนี้เบาๆด้วยนะ
คุณกินเนี่ย
ผมกินได้สักแบบว่าแก้วหนึ่งเลยช่วยคุณได้
แย่เลย ไปอยู่เขมรด้วย
นี่แหละครับซึ่งข้างนอกเนี้ยมันก็มีประมาณ 4-5 โต๊ะอย่างที่บอกแต่ผมคิดว่าถ้าเรามาตอนที่
อืม อืม
มันยังไม่มืดแบบนี้มันก็น่าจะดีครับ
อืม นี่ก็กระป๋องใหญ่พี่โป้ง
แต่อันนี้มืดแล้วก็ เห็น ยังเห็นเอเชียทีคนะครับเปิดไฟอยู่
อืม ใช่ บรรยากาศดีครับ
นี่แหละครับบรรยากาศประมาณนี้มาแล้วครับ นี่คืออะไรนะเฮียเกิงที่คุณสั่ง
ผมสั่งสเต็กหมูพริกไทยดำแล้วขอเพิ่ม นี่ฮะไส้กรอกลมควันครับ
ไส้กรอก นี่อันนี้ที่เห็นหน้าตาดีแบบนี้
อืม
ที่ไม่ถึง100นะครับ ไม่ถึง100 นะจานเนี้ย
เอ้ยอันนี้น่าจะถึงแล้วมั้ง
อ๋อเพราะคุณเพิ่มนี้เข้าไปถ้าสเต็กอย่างเดียวผมเห็นในเมนู89 บาท
เพิ่มอันนี้น่าจะถึง 89 บาท
และอันนี้เขาบอกว่าเป็นอาหารขายดีของที่ร้านครับเฮียเกิง
อืม อ๋ออันนี้คือผมขอลองเลยได้ไหม
มันคือ ปลาหมึกชุบ แป้งทอดครับเขาบอกว่าเป็นอาหารขายดี เพราะฉะนั้นเรามาเราก็ต้องชิม อาหารขายดีของเขาหน่อยครับ
อืม
เป็นไงครับเฮีย
อาหารแบบนี้ไม่ต้องสั่งเบียร์ครับพี่โป้งทำไมพี่โป้งไม่มีเบียร์ทีวะ หลายที่แล้วที่วิวดีๆแดกเบียร์น่าจะเคลิ้ม
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ อันนี้ดีจริงครับเนี่ย
อืม
มันเป็นปลาหมึกแล้วเขามาชุบแป้งทอดแล้วเราจิ้มกับ
อืม
เขาดีไซน์ว่าให้จิ้มกับเป็นครีม คล้ายๆครีม
ซอสครีม
ซอสครีม
sour cream เขาเรียก sour cream ครับพี่โป้ง
เหรอ
sour cream ครีมหัวหอม
อืม เออเข้ากันว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ครับ มาแล้วครับ
อือหือ
อันนี้เป็น pork chop ครับ
อือหื
อือหืออลังการ
อ อือหือ แต่ดูหรูกว่าของผมเยอะเลยอะดูหรูกว่าของผมเยอะเลยอะ
อันนี้ นี่ไงดูไฮโซมากครับนี้เขาบอกว่า139 บาทเอง
บ้า
จริงครับ
จริงอะ
จริง เดี๋ยว
เอ้ยทำไมเมื่อกี้กูไม่สั่งแบบนี้
<laughs> ก็คุณดูเมนู ไม่ดีเฮ้ยแต่ไอ้ปลาหมึกนี่แม่งเด็ดครับ
อ่ะ
เด็ดจริงครับ
ขาอยู่ใหญ่อาวุธครับอาวุธ
อือหือ
อาวุธอืม
เฮ้ยใช้ได้ครับ
อืม
นี่ก็โอเคนะคือเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าสเต็กราคาแบบเนี้ย
เยี่ยมจริงนะเยี่ยมจริง
มันคงคุณจะไปคาดหวังว่ามันจะเป็นเหมือนแบบ
อืมเนื้อหนาๆอะไรอย่างนี้
หรือว่าเป็นเหมือนกับสเต็ก ที่เวลาเราไปกิน ตามฟาร์มโคฟาร์มอะไรมันคงไม่เป็นแบบนั้นนะครับ
อืมอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าอันนี้รสชาติดีแล้วก็ วัตถุดิบไม่แย่นะครับ
คืออัน
นี่ผมลองแบบ ไม่จิ้มอะไรเลย
แหมเรามากินเราดูราคาเราก็พอจะคาดหวังประเมินได้ครับเราจะไม่คาดหวังอะไรที่มันแบบโอเวอร์เกินไป
อืม จัดว่าดีครับ
กิน 89เราจะไปหวังเป็นแบบ เป็น dish ละ500อะไรอย่างเงี้ย1,000อย่างเงี้ยคงไม่ใช่
ใช่ใช่ แต่เพียงแต่ มันก็ต้องโอเคด้วยไงเท่านั้น
อืมแต่โอเคครับ
อืม
โอเคเลย
อืมอืม
อือหือ
ดีครับแนะนำครับอันนี้ออเดิร์ฟก็เด็ด
อันนี้มันคือกับแกล้มครับ
อันนี้สเต็กก็แบบเขาเรียกว่าเป็นสเต็กที่ ราคา เข้าถึงได้ครับ สำหรับทุกเพศทุกวัยทุกฐานะครับ ดีงามครับนี่
เดี๋ยวพี่ขอเอสอีกขวดนะครับ
แล้วก็ถ้ามาไวกว่านี้บรรยากาศก็จะดีกว่านี้อันนี้มันมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นครับ
อืม
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับลมเย็นๆชิลๆนี่แหละครับผลประกอบการไม่เหลือซักอันนี้ของมึงไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
อืม เราจัดให้เรียบร้อยนะ ของผมไม่มีกระดูก
แล้วผมยังมีกระดูกอยู่บ้างและอันนี้ก็หมดเลยครับแม้กระทั่งกระทงกระเทียม
กินง่าย เกลี้ยง
ที่ทอดมา
คุ้มค่าคุ้มราคาครับ คุ้มค่าคุ้มราคา
นี่แหละครับเขาเรียกอะไรนะสเต็กที่ราคาโอเคทุกคน
ราคา
เข้าถึงได้
ใช่
แล้วก็บรรยากาศดีๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า แนะนำเลยนะครับช่วงนี้อากาศดีด้วยกลางคืนเนี่ยลมโกรกเย็นสบาย
ใช่ใช่ ครับสเต็กบาร์ครับ
อืม อ่า
เจริญนคร35
ถูกต้อง
เข้ามาให้สุดเลยครับแล้วก็จะเจอเองครับง่ายครับหาง่าย
ใช่ ใช่ ซอยนี้ก็มี
มีสองร้าน
สองร้าน
ดังๆก็มี
ใช่
เข้ามาสุดแล้วซ้ายมือ
แนวอาหารก็ร้านนี้
ก็เป็นสเต็กบาร์แล้วก็
แนวดื่มก็อีกร้านหนึ่ง
อีกร้านหนึ่งก็ขวามือ
อืม
โอเคครับว่างๆอยู่แถวนี้ก็แวะมาชิมกันได้
ชื่อร้านอะไรนะ
สเต็กบาร์ครับ
สเต็กบาร์
ก็อย่างที่บอกว่าแนะนำว่าให้มาก่อนมืด
ครับ
มันก็จะดีครับนี่เห็นท้องฟ้า
อยากเห็นวิวเห็นบรรยากาศ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ทั่วๆเนี่ยให้มันเห็นมีแสงสักนิดนึง
มาก่อนมืดครับโอเคครับ
ครับ
ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ